สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการไร้สาระนะครับ วันนี้พี่ป๋องนะครับก็จะมานำเสนอเรื่องราวดีๆกับ ชุดสินค้าซึ่ง M-Star มี ทุกคนต้องใช้อยู่แล้วนะเขาเรียกว่าชุด Body Soft นะครับเป็นสินค้าตัวหนึ่งที่ต้องบอกว่าแต่ละบ้านต้องใช้แน่นอน วันนี้ก็คงจะมาคุยเรื่องราวว่า มันดียังไงทำไมเราต้องตัดสินใจใช้สินค้ากลุ่มนี้นะฮะวันนี้ก็จะมานำเสนออยู่ 2 ตัวนะครับว่าเป็นเจลอาบน้ำนะครับเจลอาบน้ำซึ่งทุกคนใช้อยู่แล้ว แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือจะเป็นโลชั่นนะครับบำรุงผิวนะครับทำไมเราต้อง มาทำความเข้าใจในจุดนี้นะครับผมว่าแต่ละบ้านก็อาบน้ำอยู่แล้วนะแล้วก็ดูแลบำรุงผิวอยู่แล้ว เป็นสินค้าตัวหนึ่งที่ทุกบ้านต้องใช้นะฮะวันนี้ในกลุ่มตัวเจลอาบน้ำเองของเรามีทั้งหมด 4 กลิ่นนะฮะให้เลือกใช้ตามที่คุณ ชอบนะครับ วันนี้ก็จะมีตัว sandalwood นะครับตัวนี้แล้วก็มีโรสแมรี่นะครับแล้วก็มี อันเนี้ย เดี๋ยวไปก่อนปัด <laughs> จับชื่อ ลาเวนเดอร์ก่อนโรสแมรี่
ต้องตัดต้องเริ่มใหม่เลยนะพี่
เอาเปลี่ยนไหม
ไม่ตัดไม่ตัดเอาแย่หาดิไม่ตัด <laughs> เดมอน
เอาเหรอโอเค <laughs> อันนี้ลาเวนเดอร์นะครับแล้วก็โรสแมรี่นะครับถ้าใครชอบกลิ่นเย็นๆนะครับก็มี Cool Mint นะครับ ส่วนเหมือนกันนะครับโลชั่นก็จะมี4กลิ่นเหมือนกันให้เรา เลือกนะครับว่าวันนี้เราต้องการใช้อะไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามองเราเห็นจุด ที่เราจะต้องใช้นะอย่างคนที่มีสิวที่หลังก็ควรจะใช้กลิ่นนี้นะครับก็คือลาเวนเดอร์นะครับส่วนใครที่ชอบสูตรเย็นก็ Cool Mint นะครับส่วนวันนี้เราจะทำให้ดูว่าตัวเจลอาบน้ำมีประโยชน์ยังไงบ้างนะครับก็ ทำให้ดูเลยนะครับวันนี้ ปกติทุกคนอาบน้ำนะครับสิ่งที่เราเจอนะครับก็คือ อาบน้ำไปทำงานไปเจอมลภาวะรอบข้างสิ่งด้านนอกนะครับแล้วรู้สึกว่าทำไมวันนี้รู้สึกคันๆใช่ไหมอาบน้ำไปรู้สึก ไปทำงานใส่เสื้อผ้ามันรู้สึกคันยิบๆนะครับบางคนก็เป็นสิวที่หลังวันนี้จะเปรียบเทียบเลยว่าวันนี้ ผมจะใช้เกลือนะครับแทนความเค็มของร่างกายแทนเหงื่อก็แล้วกันนะครับ แล้วก็จะมีสินค้าตามท้องตลาดนะครับ
เอา
โอเคดูกันเลยนะครับ แล้วก็สินค้าตามท้องตลาด ที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับ โอเค ก็จะใช้ เกลือนะครับแทนความเค็มของ ร่างกายเรานะครับวันนี้เราอาบน้ำเสร็จนะครับ เราก็ ไปทำงานนะฮะเจอเหงื่อ โอเค งั้นเรามาช่วยกันคนดูนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรบ้างนะครับ อันนี้สินค้า M-Star นะครับ นี่คือสินค้าตามท้องตลาด นะครับ สิ่งที่เราเห็นนะครับเราคนไปแป๊บเดียวเห็นไหมครับ มันจะเกิดคราบเป็นไขจับตัวขึ้นมาแน่นเลย นะฮะ สังเกตได้นะครับ โอเค ส่วนเอ็มตานะครับก็คือเป็นเจลเลยนะของเรานี่สกัดมาจากธรรมชาตินะฮะส่วนตามท้องตลาดก็อย่างที่บอกนะครับเราจะได้ยินเสมอว่าเขาสกัดมาจาก ไขมันสัตว์นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าเราใช้ตามท้องตลาดนะครับก็คือมันไปอุดตันรูขุมขนนะครับทำให้เกิด สิวนะครับและที่สำคัญเสี่ยงกับการเกิดโรคมะเร็งผิวหนังนะครับถ้าวันนี้เราอาบน้ำด้วย สินค้าตามท้องตลาดที่เราใช้น่ะเห็นไหมครับมันแข็งแบบเนี้ย เขาสกัดมาจาก ไขมันสัตว์อย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเรา อาบในห้องน้ำเห็นไหมครับท่อระบายน้ำอุดตันนะครับเป็นอาหารของแมลงสาบเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่เลยนะครับถ้าเกิดว่าวันนี้เราอาบน้ำเสร็จนะฮะให้ดูนิดนึง โอเค ของเราคือละลายไปกับน้ำเลยนะฮะ ตามท้องตลาด ยังคง เป็นก้อนอยู่เลย ก็ไปอุดตามท่อระบายน้ำเป็นอาหารของแมลงสาบน้ำท่วมฝนตกหน้านี้นะครับควรจะต้องมาช่วยกันนะครับว่าวันนี้มันคงไม่ใช่เรื่องธรรมดาที่เราอาบน้ำแล้วมองว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆนะครับแต่มันคือปัญหาต้องบอกว่าปัญหาระดับชาติถ้าทุกบ้านใช้นะครับถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วครับอันตรายนะครับน้ำท่วมนะครับไม่แน่นะครับวันนี้เราเรื่องเล็กๆที่เรามองข้ามอาจจะเกิดเป็นภัยมหันต์ก็ได้นะอยากให้ทุกคนนะมองเห็นว่าวันนี้แค่สินค้าตัวเล็กๆที่เราใช้อยู่แล้วมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับกับสินค้า เจลอาบน้ำนะครับในกลุ่ม Body Soft ของเราเองนะอยากให้ทุกคนลองเลือกใช้ตามที่คุณต้องการนะโอเควันนี้เราอาบน้ำเสร็จ นะฮะทีนี้เราอาบน้ำเสร็จเรารู้สึกไงบ้างโอเคนั้นเราก็จะมาดูแลผิวพรรณก็แล้วกันนะฮะ วันนี้เรา มีสินค้าในกลุ่มดูแลผิวพรรณเป็นโลชั่นเหมือนกันก็กลิ่นเหมือนกันนะครับก็จะมีทั้งหมดอยู่4กลิ่นเหมือนกันนะก็จะทดสอบให้ดูว่ามันแตกต่างกับท้องตลาดยังไงนะครับ
ปุ๊บมีปั๊บเลย
มาดูกัน สินค้ากลุ่มนี้เราอาจจะเคยเห็นบ่อยๆนะครับแต่เราไม่บอกว่าเป็นของอะไรนะครับ ที่เราใช้ เวลาเราอาบน้ำเสร็จเราลงโลชั่นก่อนออกไปทำงานยิ่งสาวๆยิ่งชอบอยู่แล้วใช่ไหมครับสาวๆก็จะ ไปทำงานก็จะมีการชโลมผิวด้วยโลชั่นนะครับผมก็จะใช้เกลือเหมือนกันนะครับในการทดสอบว่าเกลือแทนความเค็มของร่างกายแทนเหงื่อนะครับ โอเค ใส่เท่าๆกันแล้วก็คนดูนะครับ สินค้า M Star นะครับ ของเราเองสกัดมาจากธรรมชาตินะครับ เนื้อโลชั่นยังเป็นเนื้อโลชั่นอยู่เลยนะครับ เวลาเราชโลม บนผิวนะครับ มันก็จะซึมเข้าไปเลย ช่วยดูแลผิวนะครับ ถนอมผิวทั้งวันนะครับ แม้กระทั่งเวลาเราชโลมเสร็จ ระหว่างวันเราอาจจะมีการล้างไม้ล้างมืออย่างเงี้ยนะครับ มันก็คือยังดูแลอยู่นะครับ แต่ส่วนตามท้องตลาดนะครับ ให้ดูนิดนึง นะฮะ มันจะแยกตัวเลยนะครับ ให้ดู มันจะแยกเนื้อครีมกับเนื้อของโลชั่นนะครับ นะฮะ เห็นไหมครับ มันจะเหลวกว่ากัน งั้นแสดงว่าวันนี้เราชโลมผิวร่างกายผิวเสร็จนะครับ เราระหว่างวันเราก็ไปเจอ เราอาจจะไปล้างไม้ล้างมืออย่างนี้นะครับ มันก็คือชำระล้างออกไปนะฮะ ขวดนี้ก็ไม่ใช่ถูกนะครับ ราคาค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับ ส่วน สินค้า M Star นะครับ สินค้ากลุ่มนี้ก็คือยังเป็นเนื้อโลชั่นนะครับ บำรุงผิว และที่สำคัญตามท้องตลาดนะครับ อย่างที่บอกนะเขามีส่วนผสมของ น้ำนะครับ น้ำก็คือตัวดึงแสงอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าเราสัมผัสผิวเรานะครับ ถ้าเกิดว่า แสงแดดอย่างเงี้ย มันก็คือทำลายผิวพรรณของเรานะครับ เป็นสินค้าตัวหนึ่งซึ่งผมมองว่า มันก็สำคัญนะ มันอาจจะเป็น เรื่องเล็กๆเหมือนกัน ผู้หญิงเองเนี่ย ทุกวันนี้ผู้หญิงทำงานในออฟฟิศนะครับ ก็คือเจอแอร์อยู่แล้วใช่ไหมครับ เจอแอร์ก็พอผิวแห้งก็ชโลมอีกแล้ว ชโลมอีกแล้ว แต่ของเรานี่เองก็คือใช้ได้ทั้งวันเลยนะครับ ผมมั่นใจว่าถ้าทุกคนได้ลองใช้นะครับ ทุกคนจะประทับใจแล้วก็ชอบในสินค้ากลุ่มนี้นะครับ อาจจะเป็นสินค้าที่บ้านทุกคนมีอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าเป็นสินค้ากลุ่ม ของท้องตลาดยี่ห้ออื่น เราลองเปลี่ยนมาเป็นสินค้าของ M-Star ผมมั่นใจว่าทุกคนน่ะจะชื่นชอบกับมันและรักกับ M-Star แน่นอน เพราะสินค้ากลุ่มนี้ไม่ได้บอกแค่ว่าคุณจะได้ใช้สินค้าที่มีคุณภาพนะ แต่คุณจะได้ใช้สินค้าที่มันสามารถนำพาชีวิตคุณเปลี่ยนได้แน่นอนนะครับ ส่วนวันนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับ ตัดสินใจใช้สินค้าแล้วลองเลือกกับมันดูนะครับ ว่ามันดียังไงนะฮะ ก็ขอบคุณ ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะครับ ก็ฟ้าใสเน็ตเวิร์กนะครับ แล้วก็ Blue Sky by ฟ้าใสสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ